สวัสดีทักทายยามเที่ยงค่ะ คาเขวนะคะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ที่นี่เรียกช็อกโกแลต คาเขว milk ค่ะ ร้อนๆกับอากาศหนาวๆ กล้วยค่ะ นั่งเก้าอี้ค่ะทุกคน ทักทายชมท้องฟ้าสวยๆค่ะ ไม่มีอะไรให้ชมนะคะ หยุดพักเที่ยง ชมท้องฟ้าสวยๆกัน ห้ามล้มนะ <laughs> ลมแรง ห้ามล้มนะ นี่ค่ะ กินกล้วยค่ะ กินกล้วย กินกล้วย กิน คาเคลมิลนะคะ <laughs> Jeg snart få nummer løn i YouTube.
Hvad?
Ikke meget. 700-800. Men det er godt nok. Det synes jeg.
Det kan være, du en dag bliver kendt.
Hvad siger du?
Det kan være, du en dag bliver
Ja.
kendt.
Det er rigtigt. Tænker fremtid. Når man bliver pension, det er ikke nogen laver. <laughs> Jeg har hørt, det er pensionist, det har ikke, de får ikke nok penge
Nej,
til husleje eller mad eller.
Du skal have mange penge selv.
Ja.
Jeg siger mange, og selv om danskere eller udland, det er ældre mennesker god samler flasker.
Så skal de købe billige varer og alt muligt.
Ja, det er rigtigt. Så vi skal spare nu, når vi arbejder. สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ คุยกันเรื่องเงินคนชรา เงินปลดเกษียณที่เดนมาร์ก เงินปลดเกษียณ เขาบอกว่ามันไม่พอกินพอใช้ เวลาเราแก่ตัวลงมานะคะ เวลาเราปลดเกษียณเนาะ เพราะค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร ไม่ว่าคนที่นี่หรือว่าคนประเทศอื่นมาอยู่เดนมาร์ก คนอายุมากนะคะ เขาก็หาเก็บขวดกันนะ หาเก็บขวดขาย เพื่อจะมีรายได้นิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าขยันหาเก็บขวดก็โอเคนะคะทุกคน เพราะว่ารายได้ก็ดีอยู่นะ เพราะว่าขายขวดที่นี่มันแพงค่ะ มันไม่เหมือนขายขวดบ้านเรา ขายขวดบ้านเราเป็นกิโล กิโลละ 3 บาท 4 บาท แต่ที่นี่มันขายเป็นขวดค่ะ ขายเป็นกระป๋อง อย่างกระป๋องเบียร์ก็ 1 โครนนะคะ เท่ากับ 4 บาทกว่าบ้านเรา ก็ได้ ถ้ามีกระป๋องเบียร์กระป๋องหนึ่งก็ได้ 1 โครนแล้วค่ะทุกคน แล้ววันหนึ่งถ้าเราเดินเก็บได้เป็นร้อยร้อยกระป๋อง ก็ได้100กว่า ยิ่งได้มากก็ยิ่งได้เยอะค่ะ คนหาเก็บขวดเยอะค่ะที่ประเทศเดนมาร์ก หาของเก่าเนาะ แต่ว่าเขาไม่ได้เก็บแบบ เห็นพลาสติกก็เอาเห็นอะไรก็เอาไม่ใช่แบบนั้นนะคะเก็บแต่เฉพาะที่ว่ากระป๋องที่มีตัว A มันถึงจะขายได้นะคะทุกคน ถ้าไม่มีตัว A ก็ขายไม่ได้นะคะ เงินเกษียณก็ไม่เยอะค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าใครส่งมากส่งน้อยนะคะตอนทำงานเนาะ ตอนที่เรายังทำงานได้อย่างเงี้ย ถ้าส่งเยอะก็ได้เยอะถ้าส่งน้อยก็ได้น้อยค่ะ ตอนปลดเกษียณ แต่เราก็ ไม่ส่งมากหรอก <laughs> ไม่รู้จะอยู่ถึงปลดเกษียณหรือเปล่า <laughs> อยู่ถึงปลดเกษียณก็ดีค่ะแต่กินใช้จ่ายน้อยๆมันก็ประหยัดหน่อยก็ พอใช้อยู่ <coughs> แต่คนที่นี่เขาไม่ฟุ่มเฟือยนะคะทุกคน คนประเทศเดนมาร์กไม่ฟุ่มเฟือยนะ เขากินประหยัดมาก ไม่เหมือนบ้านเราซื้อไปหน้า ยิ่งมีตังค์ยิ่งซื้อ ออกมาทักทายพูดคุยได้นะคะ โอ้ไม่เกินเที่ยงก็คงจะได้กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนงานไม่มี เมื่อวานก็กลับก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง วันนี้สงสัยกลับก่อนเวลาชั่วโมงครึ่ง มองดูไม่มีงาน ก็จะถูๆไถๆให้มันได้6 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ธรรมดามันต้องทำ8 ชั่วโมง เดินไปเดินมารับ5,000ทุกคน <laughs> เย็นนี้ไม่รู้จะอ่อมเนื้อหรืออะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่อะไรเนี่ยยกโทรศัพท์ดูก่อน พี่แยมใช่ไหมคะ อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ คุณแยม ขอบคุณนะคะ ที่ลงมาทักทาย ที่แวะมาเที่ยวหา <coughs> หยุดพักเที่ยงค่ะ ทุกคน หยุดพักเที่ยง หยุดพักเที่ยงกินช็อกโกแลตนะคะ ข้าวเขียว ไม่ใช่กาแฟนะคะ อากาศร้อนๆ เอ้ย อากาศเย็นๆ ดื่มอะไรร้อนๆ ขอบคุณนะคะ คุณแจม บ้านเราก็บ่ายกว่าแล้ว เอ้ย วันวันหนึ่งก็แป๊บเดียวค่ะทุกคน ยิ่งอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็แป๊บเดียว <coughs> ขอบคุณสำหรับ4ไลค์นะคะ คนชอบมานาทีสุดท้ายก่อนลง อีก4นาทีลงค่ะทุกคน ไม่ขึ้นนานนะคะ ตอนนี้พักเที่ยง วันนี้อากาศดีอะ แดดออกแต่หนาว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คุณแยม ขอบมาก ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะคุณนานไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ